สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้สถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยมานำเสนอเช่นเดิมนะคะสำหรับในวันนี้เรามีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยอย่างจริงจังและต่อเนื่อง และที่สำคัญนะคะ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ท่านนิยมโพงามค่ะ และท่านศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานภาษาไทย ท่านดร.อรวรรณ อัยยลาภิวัฒน์ค่ะ ค่ะ และดังที่ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มานำเสนอในวันนี้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ต้องให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านนิยมโพงามได้เล่าสู่กันฟังค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2ได้ขับเคลื่อนคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยโดยใช้รูปแบบ Strong 4Q Model นะครับ ซึ่งกำหนดให้ ผู้บริหารโรงเรียนและครูผู้สอนกำหนดกลยุทธ์ในการออกแบบการเรียนรู้การเรียนการสอนภาษาไทย นอกจากนั้น ก็จะใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ต่อมาก็มีการ มีคุณธรรมจริยธรรมในการ รับผิดชอบต่อหน้าที่การเรียนการสอน ผู้บริหารก็ใช้ระบบคุณธรรมมาการบริหารจัดการ บริหารวิชาการในโรงเรียน แล้วก็มีการกำหนดกรอบงานการบริหารจัดการและกรอบงานการเรียนการสอนที่ชัดเจน มีข้อตกลงงานที่ชัดเจน สุดท้ายเราก็มีเครือข่ายบริหารวิชาการทุกระดับตั้งแต่ระดับครูผู้สอนจนกระทั่งถึงสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายคุณภาพร่วมกัน ซึ่งเป้าหมายคุณภาพ ของพวกเรามีอยู่4ด้านก็คือเป้าหมายคุณภาพด้าน สำนักงานคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ ครูคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ สำหรับนักเรียนคุณภาพนั้น ผมกำหนด เป้าหมายคุณภาพของผู้เรียน ไว้5ด้าน คือด้านที่1ก็ได้แก่ด้านการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ด้านที่2ด้านมีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร ด้านที่3ก็คือมีทักษะ ในศตวรรษที่ 21 ด้านที่4ก็คือมีผลการประเมินการอ่าน มีผลการประเมิน NT และ ONET มีระดับที่สูงขึ้น และสุดท้าย มีการสื่อสารภาษาอังกฤษและอนุรักษ์ภาษาถิ่น จะเห็นได้ว่า จุดเน้นอันดับที่1ที่ผมได้กำหนดไว้ใน Strong 4Q Model ก็คือการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ในด้านการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาสาระภาษาไทย โดยดำเนินการโดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ สร้างสรรค์คุณค่าพัฒนาภาษาไทยโดยมีกิจกรรมที่สำคัญในการพัฒนาทักษะ ภาษาไทยด้วยการมีส่วนร่วมทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนครู นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา จากการจัดกิจกรรมผอ.ครูศิษย์พิชิตลายมือ ได้เห็นคุณค่าของการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ภาษาไทย ซึ่งจะส่งผลต่อผู้เรียนในการเรียนรู้สาระอื่นๆต่อไป และกิจกรรมอวดสื่อให้ลือนามเป็นกิจกรรมที่ครูภาษาไทยของโรงเรียนในสังกัด ได้ผิดสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยมาโชว์มาอวดมาประกวดนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ส่วนรายละเอียดการดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาผมจะส่งมอบให้ท่านศึกษานิเทศท่านดร.อรวรรณได้พูดถึงบรรยากาศในการจัดกิจกรรมพัฒนาสาระภาษาไทยในลำดับต่อไปครับ
ค่ะก่อนที่จะไปถึงพี่สน.อรวรรณนะคะก็คงต้องเรียนท่านผอ.เขตนะคะว่าจากการที่ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมกับที่ทางเพชรบูรณ์เขต2นะคะผอ.ครูสิทธิ์พิชิตลายมือและอวดสื่อให้ลือนามต้องบอกว่าเป็นการร่วมใจกันของทีมงานของการพัฒนาภาษาไทยทั้งเขตพื้นที่การศึกษาทั้งโรงเรียนคุณครูรวมถึงท่านผู้ปกครองด้วยซึ่งถ้าไม่ใช่นโยบายจากท่านผอ.เขตงานนี้คงไม่เกิดนะคะท่านขาค่ะ มาถึงพี่อรวรรณนะคะจากนโยบายที่ท่านผอ.เขตได้นำเรียนมาเมื่อสักครู่นี้พี่อรวรรณได้นำลงไปสู่การปฏิบัติให้กับโรงเรียนต่างๆอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับโครงการสร้างสรรค์คุณค่าพัฒนาทักษะภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ของเรานะคะ ได้ดำเนินการมา เพื่อสนองนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต และเป็นการพัฒนาภาษาไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้เพชรบูรณ์ 2 ของเรา ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการจัดกิจกรรมผอ.ครูศิษย์พิชิตลายมือ เป็นกิจกรรมที่พัฒนาทั้งระบบ โดยการเชิญชวน ผู้บริหารโรงเรียน ครูภาษาไทย แล้วก็นักเรียนนะคะ มาคัดลายมือร่วมกัน ประกวดลายมือ แล้วก็เขียนสะกดคำ เป็นการแข่งขันเขียนสะกดคำ แล้วเราก็ได้ ผู้อำนวยการที่ลายมือสวยที่สุดในเขตของเรา แล้วก็ผู้อำนวยการที่เขียนสะกดคำได้ถูกต้อง แล้วก็จะเป็นในส่วนของครูด้วยนะคะ ครูลายมือสวย นักเรียนลายมือสวย เป็นการพัฒนาทั้งระบบ เราได้มีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ แล้วเราก็นำมา ปฏิบัติจริงนะคะ ให้ทุกโรงเรียนได้มีส่วนร่วม ก็เป็นกิจกรรมที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ ครูในสังกัดของเราผู้อำนวยการเนี่ยเห็นคุณค่าของการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งการอ่านออกเขียนได้เนี่ยมันก็จะ เป็นการนำไปสู่การเรียนรู้ในสาระ ต่างๆเพชรบูรณ์2ของเราก็ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลมาถึงกิจกรรมอวดสื่อให้ลือนาม กิจกรรมอวดสื่อให้ลือนามเป็นการผลิตสื่อ คุณครูภาษาไทยได้รับ การอบรมได้รับการฝึกประสบการณ์ ก็ได้นำความรู้เป็น concept ของแต่ละท่าน มาผลิตสื่อ การเรียนการสอนภาษาไทย ผลิตสื่อในวันนั้นเราจะกำหนดไว้3สื่อคือ 1 สื่อริเริ่มสร้างสรรค์ภาษาไทย 2 สื่อพัฒนาภาษาไทย 3 สื่อแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้ โรงเรียนในสังกัดก็ให้ความร่วมมือนะคะ การแต่งกายในกิจกรรมอวดสื่อให้ลือนามเป็นการแต่งกายชุดแฟนซีก็สร้างสีสัน ให้กิจกรรมในวันนั้น ได้ ติดตาต้องใจผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน เราก็ได้สื่อที่ กำหนดตามที่กำหนดไว้เราได้สื่อที่ริเริ่มสร้างสรรค์ที่เราคัดเลือกมีคณะกรรมการคัดเลือก และเป็นสื่อที่ได้พัฒนามาแล้วใช้ได้ผลมาแล้วนะคะ กิจกรรมพัฒนาภาษาไทยของเพชรบูรณ์2ของเรานะคะ ก็จะ มีการ ทำอย่างต่อเนื่องและกำลังจะมีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาภาษาไทยของเราเกิดขึ้นอีกในเพชรบูรณ์2ของเรานะคะเพื่อการพัฒนา ลูกๆของเราให้ อ่านออกเขียนได้เป็นหลักนะคะเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้สาระอื่นๆต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่อรวรรณคะจากกิจกรรมที่ทางเขตพื้นที่การศึกษาได้จัดเนี่ยจะเห็นว่าได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะคะในแต่ละกิจกรรมจนกระทั่งมาสิ้นสุดที่กิจกรรมอวดสื่อให้ลือนามซึ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วกิจกรรมในวันนั้นนะคะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านดร.ดวงใจ ผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย ท่านอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะอาจารย์คณะศิลปศาสตร์ และก็ดร.ทิติมานาคทองนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนั้นแล้วก็เห็นความสำเร็จของเพชรบูรณ์2ของเราในการพัฒนาสาระภาษาไทยด้วยค่ะ
ค่ะ ในวันนั้นเองก็ได้มีโอกาสไปเป็นกรรมการนะคะตัดสินสื่อก็ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างนะคะที่จะเห็นสื่อนับร้อยชิ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่คุณครูได้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยค่ะพี่อรวรรณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนจะจบรายการนะคะ คงต้องให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ท่านนิยมโพงามได้ฝากอะไรสักนิดนึงกับท่านผู้รับชมรายการค่ะ
ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2ของพวกเรา ที่ประสบความสำเร็จทางด้านการพัฒนาสาระภาษาไทยในวันนี้ก็เพราะว่า เรามีเครือข่ายทางวิชาการทุกระดับ ตั้งแต่เครือข่ายครูผู้สอนภาษาไทย เครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษาที่ให้การสนับสนุนในด้านการเรียนการสอน แล้วก็มีเครือข่ายของท่านประธานศูนย์เครือข่ายทั้ง13ศูนย์เครือข่าย แล้วก็มีทีมบริหารของสำนักงานเขตพื้นที่ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการเขตท่านรอง ท่านศึกษานิเทศท่านผอ.กลุ่ม คณะกรรมการตรวจนิเทศติดตามกตปน.ซึ่งให้การสนับสนุนให้การนิเทศติดตามให้ขวัญกำลังใจกับครูผู้สอน ทำให้เราได้ขับเคลื่อน ในการพัฒนาสาระภาษาไทยได้อย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพและที่สำคัญที่สุด เราได้รับการสนับสนุนจากสถาบันภาษาไทยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยท่านดร.ดวงใจ และคณะได้ให้ขวัญกำลังใจกรุณาให้การสนับสนุนแนะนำในการจัดกิจกรรมและการขับเคลื่อน ในการพัฒนาสาระภาษาไทยต่างๆเราจึงประสบความสำเร็จ ดังที่ประจักษ์ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น กิจกรรมเขตพื้นที่ของเราหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์กับสำนักงานเขตพื้นที่อื่นๆหรือ ทางโรงเรียนหรือครูผู้สอนที่จะต้องนำไปเป็นแนวทางไปการปรับใช้ในการพัฒนาสาระ ภาษาไทย ของเขตพื้นที่และของโรงเรียนต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ จากที่ได้ฟังท่านมานะคะ ก็ทำให้ได้ทราบนะคะว่างานใดๆที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นนะคะ เราไม่ได้ทำได้เพียงลำพัง แต่เราต้องมีเครือข่ายมีทีมงานที่จะร่วมมือร่วมใจกันนะคะท่าน และสถาบันภาษาไทยก็คงต้องขอใจผู้รับชมรายการทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ มาร่วมมือกับสถาบันภาษาไทยในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อลูกๆนักเรียนของเราอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่องและใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะและในวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต2ท่านนิยมโพงาม ท่านศึกษานิเทศอรวรรณและดิฉันขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ